สัตว์ป่าไม่ว่าจะชนิดไหนหรือแม้แต่คนที่มีความดุร้ายหรือไม่ดุร้ายก็ตามที หากเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งชนิดไหนๆก็มีความดุร้ายไม่แพ้กันโดยเฉพาะกับช่วงที่มันกำลังมีลูกอ่อนหรือว่าท้องแก่ยิ่งหากว่ามันเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งต้องหลีกหนีให้ห่างห้ามเข้าไปใกล้โดยเด็ดขาดโดยเฉพาะกับเสือ อย่าได้ย่ำกายเข้าไปใกล้ถิ่นของมันเพราะแม้แต่พรานที่มีอาวุธหรือมีประสบการณ์มากมายก็เคยตายเป็นผีเฝ้าป่ามาแล้วผืนป่าที่มีเสือเพ่นพ่านหากินอยู่มากที่สุดไม่ว่าสมัยก่อนหรือว่าในสมัยนี้นั้นก็คงหนีไม่พ้นผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนั่นเอง และก็มีชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นพรานในแถบนั้นหากินหรือแม้แต่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์มากมายมานักต่อนัก ตาลำแกเป็นชาวบ้านที่มีพื้นกำเนิดมาจากตระกูลพรานตั้งแต่อดีตสืบทอดวิชาความรู้ต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นและมีความช่ำชองไม่ต่างกันกับพรานคนอื่นๆปีนี้ก็มีอายุล่วงเข้าห้าสิบสี่ปีเข้าไปแล้วเรื่องประสบการณ์นั้นไม่เป็นรองใครอาจจะพูดได้ว่ามากกว่าซะด้วยซ้ำในเรื่องจำนวนของสัตว์ป่าที่เคยล่ามาแล้วเพราะว่าแกจะล่าเพื่อการเอาชิ้นส่วนเนื้อหนังของสัตว์พวกนั้นไปขายแลกเป็นข้าวของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆในตัวเมืองเป็นรุ่นแรกๆเพราะตั้งแต่สมัยนมนานมาแล้วพรานส่วนใหญ่มักจะล่าเพื่อการยังชีพเท่านั้น จนหลังๆก็เปลี่ยนจากข้าวของเครื่องใช้มาเป็นเงินไว้สะสมเพื่อที่จะได้เก็บเอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็นเพราะว่าข้าวของนั้นมีมากพอแล้ววิถีของพรานคนอื่นๆจึงเริ่มเปลี่ยนไปด้วยจนกลายมาเป็นการล่าสัตว์เพื่อผลประโยชน์กันมากขึ้นในภายหลัง จึงทำให้สัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์มีคุณค่าและหายากมากขึ้นเพราะว่ามันหนีตายเข้าป่าลึกไปเกือบหมดจากเขตถิ่นที่อยู่ของตะลำเมื่อยามจะล่าสัตว์ทุกๆครั้งภายหลังจำต้องพากันเข้าป่าลึกนั่งห้างค้างคืนกันอยู่ในป่าถึงสองวันสามวันขึ้นไปก็มีแต่นั่นไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับพรานทั่วๆไป โดยเฉพาะกับตะลำพรานที่คิดว่าตนนั้นมีประสบการณ์เหนือกว่าใคร เดินป่าทะลุเข้าไปถึงกลางผืนป่าใหญ่ก็ใช้เวลาถึงวันครึ่งเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ประเภทอื่นไปด้วยด้วยการมัดห้างนอนพักค้างอ้างแรมอยู่ระหว่างทางหนึ่งคืนจนไปถึงแหล่งที่คิดว่าจะเป็นพื้นที่ที่หากินและแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่าเพื่อตามหาล่าสัตว์ป่านักล่าอย่างเสือที่ทั้งหนังและชิ้นส่วนต่างๆของมันนั้นมีมูลค่าเกินขนานับเป็นที่ต้องการทั้งจากผู้ที่สะสมและตัวของตะลำเอง แกมีความชำนาญทั้งอาวุธและวิชาอาคมสามารถเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีทุกครั้งไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่จะพลาดพลั้งให้กับสัตว์ร้ายประเภทนี้จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพรานนักล่าเสือในหมู่ของพรานด้วยกันเพราะว่าพรานส่วนใหญ่นั้นมักจะชอบล่าสัตว์ประเภทอื่นซะมากกว่าที่จะไปเสี่ยงภัยอันตรายแลกชีวิตกับเสือพวกนี้ เมื่อไปถึงก็สำรวจที่เหมาะๆได้ตามต้องการด้วยประสบการณ์ของตนเองแล้ว ว่าไม่มีทางพลาดเพราะว่ามีร่องรอยของสัตว์ป่าที่ถูกล่าและถูกทิ้งเศษซากเอาไว้ตาลำมัดห่างขึ้นบนต้นไม้ใกล้ๆกับทางที่ลงมาหากินของสัตว์ป่าที่คาดว่าเสือจะต้องแอบย่องเข้ามาดักล่าสัตว์พวกนั้นไปเป็นเหยื่อแน่เสร็จสับก็พักกินข้าวหอแล้วก็งีบหลับเอาแรงเพราะเพิ่งจะบ่ายๆรู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอาเกือบจะค่ำ ด้วยการปลุกของเหล่าเสียงสรรพสัตว์นานาชนิดที่ส่งเสียงหยอกล้อและหากินกันอยู่ใกล้ๆกับนั่งห้างแกขยับตัวอย่างเงียบกริบใช้สายตามองสำรวจไปทั่วหาเสือที่ต้องการเพราะมันอาจจะแอบมาดักซุ่มรอสัตว์พวกนั้นอยู่ก่อนแล้ว ชะเง้อมองหาไปทั่วก็ไม่เห็นวี่แววอะไร สัตว์ป่าพวกนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะหวาดระแวงตกใจอะไรด้วย จนเริ่มค่ำพวกมันก็พากันเดินกระจัดกระจายไปคนละทางทั้งพวกที่พากันหากินกลางคืนและพวกที่กลับเข้าลวงลังที่พัก ค่ำนี้เดือนหงายไม่มีเมฆหมอกมาบดบังดูช่างเป็นใจเสียยิ่งกระไร ตาลำยังคงกวาดสายตาเฝ้ามองหาเหยื่อที่ต้องการไปทั่วด้วยความใจเย็นแต่ก็ไม่ได้รีบร้อนเพราะมันเป็นเรื่องปกติที่แกพบเจออยู่เป็นประจำอยู่แล้วเวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบสองยามก็เห็นล่างตะคุ่มตะคุ่มของไอ้ลายพาดก่อนแอบย่องหาเหยื่ออยู่ไม่ไกลมองไปอีกฝากก็เห็นหมูป่าอยู่คอกหนึ่งราวห้าหกตัวกำลังดุนดินหาอาหารอยู่รีบคว้าปืนจับมันรอเหยื่อที่ต้องการเพื่อหาโอกาสเหมาะๆเมื่อร่างของไอ้ลายโผล่มาจนเห็นชัดเจนก็แปลกใจเพราะมันมีลักษณะอวบอ้วนคล้ายกับว่าจะท้องแก่ถ้ามันจะเป็นสัตว์ตัวเมียที่ท้องแก่ซะเป็นแน่ ตาลำจึงเปลี่ยนใจที่จะยิงเพราะไม่อยากจะฆ่าเสือที่จะมีลูกอ่อนปล่อยให้มันล่าเหยื่อเพื่อจะมีชีวิตรอดเลี้ยงและขยายพันธุ์ลูกของมันต่อไปครู่เดียวก็เห็นมันกระโจนเข้าหาหมูป่าคอกนั้นเสียงร้องลั่นของหมูป่าที่พากันตกใจแล้ววิ่งหนีหายไปจนหมดเพราะเสือท้องแก่เกิดชะงักหยุดนิ่งไปเสียดื้อๆก่อนที่จะนอนหมอบลงกับพื้นจู่ๆก็มีบางอย่างไหลออกมาใกล้ๆกับทวารของมัน ท่ามกลางสายตาของตะลำที่จ้องมองไม่กระพริบตา แต่ตาลำก็ต้องแปลกใจเพราะไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนน้ำที่ไหลออกมามากมายจากท้องแม่เสือนั่นกับสิ่งเล็กๆที่แม่เสือกำลังใช้ปากเลียไม่หยุดดูท่าทางลูกของมันคงจะตายในท้องเพราะว่ามันเล็กมาก นึกขึ้นได้ว่ามันน่าจะเป็นลูกกอกเสือทำให้เกิดความคิดว่าหากได้ลูกกอกเสือกลับไปคงดีไม่น้อยเพราะว่าสามารถเอาไปทำเป็นเครื่องรางได้อย่างเข้มขลังนักน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่เสาะแสวงหาไหนๆมันก็ตายไปแล้วจึงยกปืนยิงไล่แม่เสือเสียงดังสนั่นโดยที่มันไม่ทันได้ตั้งตัวแม่เสือก็ตกใจกระโจนหนีหายไปทันที ครู่เดียวมันก็พุ่งพรวดกลับมาอีกเพื่อจะคาบเอาลูกน้อยของมันไปแต่ก็ยังช้ากว่าตะลำเพราะรู้ดีว่ามันต้องหวงลูกแม้ว่าลูกของมันจะตายไปแล้วก็ตามก็เลยถูกตะลำยิงสกัดขวางเข้าไว้แต่กระสุนมันกลับไปถูกร่างของมันอย่างจังจนแม่เสือกระโจนหนีหายไปอีกครั้งร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าวันนี้ตาลำจะไม่ต้องการฆ่าแม่เสือเพียงเพราะต้องการแค่ลูกกอกของมันเท่านั้นเมื่อแน่ใจว่าแม่เสือหนีไปไกลแล้วตาลำก็รีบสะพายปืนปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะรีบไปเอาร่างลูกกอกของมันขึ้นมาก่อนที่แม่ของมันจะย้อนกลับมาอีกครั้งเมื่อลงไปถึงพื้นก็รีบสาวเท้าเข้าไปยังไม่ทันจะถึงจู่ๆก็มีร่างของหญิงสาวโผล่ออกมาขวางทางมองตาขวางไม่พูดไม่จา ตาลำตกใจกระชับปืนเตรียมพร้อมที่จะยิงตลอดเวลาหญิงสาวก็ถึงกับตกใจถอยหลังกรูดสังเกตที่สะโพกของหญิงสาวนั่น แดงฉานไปด้วยเลือดสดๆแม้ว่าชุดที่ใส่จะเป็นสีดำทั้งชุดตาลำยังคงลังเลว่าหญิงสาวนั่นมาจากไหนและขานั่นไปโดนอะไรมาจึงถอยออกมาตั้งหลักซะก่อนคิดว่าแม่เสือคงจะไปไกลมากแล้วหญิงนางนั้นถึงได้กล้าเข้ามาโดยที่ไม่มีอันตรายแต่ก็ยังไม่น่าไว้ใจและไม่เข้าใจว่าเข้ามาขวางตนไว้ทำไมเมื่อหญิงนางนั้นเห็นตะลำถอยหลังห่างออกไปก็รีบเข้าไปที่ร่างของลูกกอกเสือที่อยู่ใกล้ๆแทนที่นางจะใช้มือจับแต่กลับใช้ปากคาบร่างลูกกอกเสือนั่นทำให้ตะลำไม่ต้องคิดมากอะไรอีกสับไกปืนเสียงดังสนั่น กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องตรงดิ่งเข้าไปที่ร่างของหญิงนางนั้นทันทีอย่างแม่นยำจนล้มลงไปกองกับพื้นร่างลูกกอกหลุดร่วงลงจากปากก่อนที่นางจะลุกพรวดพุ่งเข้าใส่ตาลำทันทีด้วยดวงตาแดงฉานร่างเปลี่ยนไปเป็นเสือลายผาดก่อนฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอของตาลำแบบไม่ทันตั้งตัวช่วงเวลานั้นแกรับรู้ได้แค่เพียงวูบเดียวว่าหญิงนางนั้นเป็นเสือสมิงก่อนที่จะถูกกระชากจนลำคอแทบขาดตายคาคมเขี้ยวสติกระดับวูบไป วิชาอาคมกับเครื่องรางที่มีติดตัวอยู่กลับไม่ได้ช่วยอะไรเลย แม่เสือสมิงคงขยาดกระสุนปืนถึงไม่กล้าที่จะลงมือตั้งแต่แรกแต่เมื่อจนตอกก็ยอมที่จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องร่างของลูกน้อยแม้ว่าร่างนั้นจะตายไปแล้วก็ตามก่อนจะลากเอาสังขารของตนที่บาดเจ็บขาบเอาร่างลูกกอกของตนหายไปก่อนไปก็ยังได้ฉีกกินร่างของตาลำจนอิ่มหนำอย่างสาแก่ใจทิ้งร่างไร้วิญญาณเอาไว้ให้เป็นผีเฝ้าป่าไปอีกหนึ่งร่วมกับอีกหลายๆรายที่เคยเอาชีวิตไปทิ้งกระสุนไม่ถูกจุดสำคัญแม่เสือคงมีชีวิตรอดไปได้อีกนานและขยายเผ่าพันธุ์ไปได้อีกมากมาย แลกกับหนึ่งชีวิตของพรานที่ฆ่าสัตว์มาแล้วมากมาย เพียงแค่หนึ่งชีวิตก็คุ้มค่า